ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่ ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัด
คาปูชิโน่ด้วย
ไม่ต้องห่วงนี่ผมชงเองไม่ใช่สิกดปุ่มเองเลยนี่วันนี้ซื้อนมมาเยอะเลยเห็นไหมสบาย
ขวา ทำไมท้องฟ้าถึงเป็นสีฟ้า
ซื้อมาทำไมเยอะ
มาก เอา
ปีนี้เขาให้ประหยัดจ้อ
เอาก็หนึ่งซื้อมาทำกาแฟ
เศรษฐกิจยิ่งไม่ดีอยู่ บอกให้ซื้อขวดเล็กๆ เพราะว่าซื้อมาทีไรพอกินไม่หมดก็ต้องทิ้ง
มันไม่ทิ้งสิก็ผมซื้อมาเผื่อเพราะ ดอกไม้พลาสติก ถึงสวยก็ทำจากพลาสติก
ฉันหมั่นไส้เถอะเกี่ยวอะไรอะ
ผมจะทำนมเนี่ยให้เป็นดอกไม้ พลาสติกให้พี่ ไม่งั้นซื้อมาเยอะอย่างนี้หรอก งงแล้วสิงงแล้วสิท่านผู้ชมครับซ้ายมือนมขวามือดอกไม้พลาสติกนะครับ <laughs> จากซ้ายไปขวาได้จริงๆนะครับจากนมมาเป็นพลาสติกเนี่ยแต่ทำยังไงนะครับ <laughs> ต้องไปดูเลย
Did you know
จริงหรือที่ว่าเราสามารถทำพลาสติกจากนมสดได้ พลาสติกในนมที่ว่านี้คืออะไร วันนี้เราจะมาตอบคำถามนี้ด้วยการทดลองสนุกๆแบบนี้ ตวงนมไว้หนึ่งแก้ว จากนั้นก็เอาไปอุ่นในไมโครเวฟสักประมาณ สองถึงสาม นาที หรือจะใช้วิธีตั้งไฟอุ่นในหม้อก็ได้ แต่ไม่ต้องถึงกับเดือดนะครับ จากนั้นก็เติมน้ำส้มสายชูลงไปสักสองช้อนโต๊ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆประมาณหนึ่งนาที สังเกตดูก็จะเห็นได้ว่า นมมันจะเริ่มจับตัวกันแล้ว และก็เริ่มจะตกตะกอน จากนั้นก็เอาไปกรองด้วยกระชอน แล้วก็ตักก้อนนมที่ได้มาวางลงบนกระดาษแผ่นใหญ่ๆหนาๆสัก สามถึงสี่ แผ่น แล้วก็ซับน้ำออกครับ ทิ้งให้เย็นลงสักหน่อย จะใส่สีผสมอาหารลงไปก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาปั้น หรือใช้พิมพ์ทำขนมทำเป็นรูปต่างๆก็ได้ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณสองวัน มันก็จะแข็งตัวดี เอ๊ะ แล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ กระบวนการนี้ ในน้ำนมจะประกอบไปด้วยน้ำ ไขมัน และโปรตีน ในส่วนของโปรตีนก็จะมีโมเลกุลของโปรตีนที่มีชื่อว่าเคซีน เมื่อเราใส่น้ำส้มสายชูที่มีฤทธิ์เป็นกรดลงไป เคซีนที่กระจายอยู่ในน้ำนมก็จะเริ่มจับตัวกัน และตกตะกอนเกิดเป็นพลาสติก การแยกโปรตีนเคซีนออกจากน้ำนมด้วยวิธีการนี้ ก็เป็นขั้นตอนสำคัญในการผลิตเนยแข็งนั่นแหละครับ และส่วนที่เหลือของน้ำนมนั้นเรียกว่าเวย์ ส่วนที่ว่ามันคล้ายกับพลาสติกก็เพราะว่าโมเลกุลของเคซีนนั้นเมื่อมันมาเรียงต่อกันเป็นสายยาวก็จะได้เป็นโพลิเมอร์ตามธรรมชาติ ส่วนเจ้าพลาสติกนั้นก็เป็นโพลิเมอร์ที่มีลักษณะเป็นสายโซ่ยาวๆเช่นกันแต่เป็นแบบที่เกิดจากการสังเคราะห์ครับ
ไหนดอกไม้
อ่ะก็พี่เคนก็ทำดอกไม้อยู่ไงทดลองอยู่แล้วก็เลยให้นมเข้าไปหมดเลยจะได้ได้ได้หลายๆดอกไง
แล้วกาแฟพี่อะ
ก็ไม่ไม่มีนมมันก็กาแฟไม่มีมันมีมันมีกาแฟรุ่นที่มันไม่ต้องเติมนมไง
พี่รุ่นเติมนมอย่างเดียว
รุ่นเติมนม
เธอรีบไปซื้อมาใหม่เลยนะ
เติมนมได้เด้อ
ไปซื้อมาใหม่ไม่ต้องขำปิดรายการแล้วไปซื้อมาใหม่
เอาละครับต้องบริการพี่นาหน่อยนะครับนึกว่าผิดคิวซะแล้วนะครับนี่คือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้นะครับจากนมเป็นดอกไม้เหลือเชื่อนะครับแต่นี่คือวิทยาศาสตร์นะครับอย่าลืมครับ YouTube Facebook อีเมลมีจดหมายมานะครับเรารออ่านอยู่ทุกฉบับทุกข้อความนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
รีบๆเลยรีบๆเลย
Did you know?